โอเคครับวันนี้มาอยู่กับไฟ่
แปด
แชร์
แล้ว
กันด้วยนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากมาอยู่กับบรรยากาศฝนตกๆนะครับก็ คือว่าวันนี้เว้ย บรรยากาศมันได้เลิกงามยามดี เราจะมีเรื่องมันๆมาเล่ากันนะ ผมว่าทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียง แล้วผมจะทำการซูมภาพเข้ามาให้ใกล้ๆเพื่อได้ยินเสียงชัดๆไปแป๊บนึง ก็วันนี้นะครับทุกคน เราก็จะมา โอเค ฝนก็ซาลงไปที่เรียบร้อยนะครับก็วันนี้ไฟ่แฟ๊ดเราจะพามา เล่าประสบการณ์หลอนนะทุกคนก็คือว่าจากเรื่องราวที่เราเคยพบเคยเจอมานะครับทุกคน สำหรับคุณเฟรมเคยเจอเรื่องอะไรมีบ้างไหมครับแล้วก็แบบว่าไม่มีเลยเหรอ
ไม่มี ไม่มี
จริงนะ แต่ผมนะครับ ก็เคย ได้เจอพวกเรื่องราว ลี้ลับต่างๆอะไรอย่างนี้มาบ้างเมื่อตอนสมัยเด็กๆที่เรียนอยู่ชั้นประถมนะทุกคน ก็ เราเกริ่นกันก่อนนะ เราจะไม่มีรายการใหม่หรอกแต่นี้จะเป็นรายการเล่าเรื่องผีนะทุกคน ก็ ผมมีเรื่องเล่าเยอะนะแต่ว่าต้องให้เล่าจากปากของย่านะทุกคนย่าผมมีเรื่องเล่าในสมัยแบบโห เยอะมากเลยครับแต่นี่คือเรามาเกริ่นเปิดก่อนนะทุกคนว่า รายการนี้จะเป็นแนวไหนนะก็ผมจะทำไปทุกอย่าง อะไรทำแล้วทำได้ทำหมดทุกคนคอนเทนต์เราไม่ต้องคิดมาก ก๊อปปี้ทุกคนก๊อปปี้ทุกอย่างทุกคนก๊อปปี้แล้วเราจะได้คอนเทนต์เอง ไม่ทุกคนก็คือ ผมอะเป็นคนที่ไม่เคยเจออะไรเลยนะทุกคน เคยเจอปะ เคยได้ยินแต่คนเฒ่าคนแก่
อืม
ใช่ปะ <coughs> มีน้ำไหม ผมเอาน้ำนะทุกคน
อ่า
น้ำดิ น้ำไม่แค่นี้นะครับทุกคน
อย่างเยอะ
ก็คือว่าเราเกริ่นมาแล้วนะก็เป็นเหมือนรายการ แบบอารมณ์แบบ เล่าเรื่องสยองนะทุกคน ถ้าเล่าเรื่องผีมันก็จะแบบซ้ำรายการคนอื่นหรือเปล่าเราแบบประมาณว่าเล่าเรื่องสยองเรื่องอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวเราจะมาตั้งชื่อรายการอีกทีนึงก็ เพราะแบบเราอยากให้มีหลายรายการนะทุกคนในช่องเราเผื่อแบบว่าทุกคนแบบว่าจะชอบอะไรเงี้ย
อืม
เราจะไม่ตลกอะ
<laughs>
แป๊บนึงเฮ้ยอย่าเพิ่งตลกอย่านะ
อืม
ก็นะครับ ไม่ตลกนะ เราจะเข้าโหมดสู่แบบความแบบว่าจริงจังละ เรื่องที่ผมมีจะมาไอเรื่องที่ผมมี เรื่องจะมาเล่านะครับทุกคน มีอยู่ด้วยกันกี่เรื่องวะแป๊บนึงนะ หนึ่ง หนึ่งเนาะ ใช่ ก็ผมเป็นคนไม่ค่อยเจอผีแล้วคน ผมมีเรื่องมาเล่าด้วยกันหนึ่งเรื่องนะครับ ไม่หนึ่งเรื่องหรอกอาจจะเป็นสองเรื่องทุกคนก็ ย้อนความไปเลยเมื่อตอนผมยังเด็กๆวันนั้น
จากวันนั้นเราจะเจอจากไป
เฮ้ย เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ก็วันนั้นวันที่ผมแบบว่าผมจำความได้นะ ผมเรียนอยู่โรงเรียนจุดๆในสวัสดิ์ในจังหวัดจุดๆนะครับ ผมตอนนั้นผมอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่
จุดจุดจุด
ถ้าจำไม่ตึกไม่ผิด ที่ ตึกสีน้ำเงินพี่เรียนตอนปอะไร
ป ห้าปหก
ประมาณป.5 ป.6 นะครับทุกคนก็หลายปีแล้วแหละ คือ เป็นเรื่องของผมนะแต่คือผมจะมีเพื่อนด้วยกันประมาณ3คนไม่3มารวมผมเป็น3ก็คือเพื่อน2คน ชื่อนาย A กับนาย B ทุกคนก็คือว่า พี่ก็วันนั้นเป็นวันที่แบบว่าเป็นวันเรียนพิเศษ
อืม
แล้วเรียนพิเศษ ไม่ใช่เรียนพิเศษก็คือแบบว่า เขาเรียกยังไงเรียนพิเศษเสร็จ หลังโรงเรียนเขาก็จะเลิกโรงเรียนแล้วเราก็สามารถเข้ามาโรงเรียนได้ใช่ปะ จำโรงเรียนเราที่เราเรียนได้ใช่ปะแต่เราจะไม่เอ่ยนะก็
ใช่
วันนั้น มันเป็นเรื่องสั้นๆทุกคนก็คือว่า ผมอะได้ทำการทำเวรอยู่บนห้อง แล้วคือว่าตอนนั้นอะ ตึกทั้งตึกเลยนะมันจะมีกี่ชั้นนะตึกน้ำเงิน3เนาะ
สาม
ผมจะอยู่ประมาณชั้น3นะทุกคน อยู่ชั้นบนสุดก็จะอยู่ห้องป.6 หรือป.5 ทับพี่จะอยู่ทับ1มาตลอดเลย
ทับห้า
ไม่ใช่ทับ5ใช่
อืม
ทับ5นะไอที่ว่าทับ1คือมันอยู่ในโรงเรียนนี้นะอะไร ก็โรงเรียนนั้น ก็ประมาณว่าผมทำเวรอยู่นะทุกคน ทำจนเสร็จแล้วแหละ เก็บของเก็บอะไรจะกำลังจะ กลับบ้านแล้วก็คุยกันเล่นกับเพื่อนนะ คุยกับนาย A นาย B อะว่า คือผมเกิดมาก่อนนะโรงเรียนนี้เขามีเรื่องเล่าอยู่แล้วนะทุกคนก็เป็นแบบสถานที่ แบบว่า นะทุกคนสถานที่แบบเหมือนว่าเราแบบป่าช้าเก่าอะเนาะแบบอะไรประมาณนั้นอยู่แล้วแต่ว่าเราไม่ขอเกริ่นนะไม่ขอเอ่ยนะว่าเป็นโรงเรียนไหนอะไรไงแต่ก็คือแบบ เล่าเพื่อความบันเทิงอะไรให้ทุกคนฟังแต่คือเรื่องนี้ผมได้พบเห็นมาจริงๆ ก็คือว่า วันนั้นอะ พี่กับเพื่อนใช่ไหม รู้จักใช่ไหมอ้วนๆ
อืม
กับ ด้วยจ่อยอะ ด้วยจ่อยนะคนนั้นนะครับก็
อืม
ได้ทำเวรกันอยู่3คน และซึ่ง บนตึกอ่ะ เราไม่ได้สังเกตนะครับว่ามีใครอยู่บ้างแต่ตอนนั้นคุณครูเขาก็จะกลับบ้านกันหมดแล้ว ไม่เชิงว่ากลับบ้านคือไปเฝ้าเด็กที่ เขาเรียกอะไรนะ
เรียนพิเศษ
ที่โดมอะอะไรก่อนกลับบ้านแต่ตอนนั้น
อ่า
หลังกลับบ้านไปแล้วแต่คือพี่กับเพื่อนต้องทำเวรก่อนเพราะว่า คือว่าห้องมันไม่ได้เก็บอะแล้วพี่ก็แบบต้องขึ้นไปเก็บก่อนไปเรียนพิเศษก็คือจะเข้าเลทสายหน่อยหลายนาทีอยู่ก็คือแบบเกือบครึ่งชั่วโมงเขาเรียนประมาณชั่วโมงใช่ปะล่ะ
อืม
ก็วันนั้น ก็ทำเวรไปไม่ได้คิดอะไร ก็แบบว่ามีความหลอนอยู่แล้วเนาะ คิดถึงสภาพแบบว่าตอนกับ4 โมง 5 โมงอ่ะเนาะเพราะว่าเรากลับบ้านประมาณ5 โมงครึ่งใช่ปะประมาณ5
ห้าโมง
โมงครึ่งประมาณ5 โมง ก็ตอนนั้นประมาณ4 โมงครึ่งได้ นึกถึง บรรยากาศแบบว่า ตึกสูงสูง3 ชั้นแดดส่องลงมาแดดเริ่มจะรับขอบฟ้าแล้วแบบเก็ตปะเหมือนแดดส่องลงตะวันลงดินแบบว่าแดด ไม่จ้ามากอะไรมากก็คือแบบสลัวสลัวเนาะ พี่กับเพื่อนใช่ไหมก็ประมาณว่าอารมณ์ก็แบบทำความสะอาดแล้วก็เล่นกันเสียงดังอะไรเงี้ยปกติแต่ หลังจากทำอะไรเสร็จก็คือกำลังจะกลับกำลังจะลงไปหาครู
อืม
แล้ว พี่กับเพื่อน นาย A แล้วกันเป็นคนผอมส่วนนาย B เป็นคนอ้วนโอเค พี่กับนาย A ก็คือพี่ด้วยใจ คนนั้น แบบว่าเหมือนไม่รู้คิดอะไรนะก็คือว่า
อืม
คิดออกปะว่าห้องเราอ่ะ พี่ทำอะไรเสร็จกุญแจอ่ะพวกพี่ต้องล็อกใช่ คือกุญแจอยู่กับ นายบีแล้วกันนายบีคือพี่ นั่นแหละ
อืม
อยู่กับพี่เรียบร้อยแล้วก็เขาก็กำลังเตรียมตัวเก็บกระเป๋า จะลงตึกเขาอยู่ตรงบันได เขารอพวกพี่อยู่ไงเข้าใจปะโอ้เหนื่อย ก็คือพี่สองคนก็แบบ เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วเก็ตปะอันนี้คือหน้าห้องนะทุกคนอันนี้คือหน้าห้อง และอันนี้ก็คือทางเดินยาวๆ อันนี้ในทางเดินยาวๆส่วนตรงนี้คือห้อง1 2 3 4 5 6พี่จะอยู่ห้อง5ก็คือจะอยู่ประมาณนี้
อ่าแล้วก็หก
ส่วนตรงเนี้ยระเบียงมันจะมีที่นั่งใช่ปะที่นั่งตรงระเบียงอ่ะยาวๆ
ใช่
ก็คือว่า พี่จะลงทางมันจะ มีบันไดลงสองฝั่งคือลงทางห้อง1กับห้อง6
อ่า
ตรงห้อง6จะมีร้านซันบิวใช่ปะด้านล่าง
อ่า
เราจะลงทางนี้ เพราะเราจะไม่ลงทางนู้นอยู่แล้วแต่ปกติแล้วพี่จะมาลงทางนู้นเพราะว่าจะอยู่ใกล้กันหน้าโรงเรียนแต่ณตอนนั้น คนไม่มีแล้ว แล้วพี่ก็ แบบประมาณว่า ทำอะไรเสร็จผูกเชือกรองเท้าทุกคน เก็ตปะอันนี้คือที่นั่ง พี่ก็ผูกเชือกรองเท้าแบบอารมณ์แบบประมาณนะขอโทษนะ แบบอันนี้คือที่นั่งนะพี่อย่างเงี้ยแล้วพี่ก็ผูกอย่างเงี้ยแล้วคือหางตาพี่กับนายเอทุกคน ผมหันไปเห็นว่าแบบ เป็นเด็กผู้หญิงใช่ไหมพี่รู้ว่าเพื่อนพี่แต่ลืมไปว่าเพื่อนผู้หญิงอ่ะไม่มีตอนนั้นพี่อยู่กัน3 คน <coughs> ถ้าให้เพื่อนพี่มาเล่าอ่ะมันจะจำพอจำได้กันอยู่นะทุกคนก็ พี่กับนายเอจะเห็นหางตา แล้วพี่ก็ลืมไปว่านายบีอ่ะเอากุญแจไปแล้วไปยืนรออยู่ตรง บันได พี่ก็คุยกับ พี่ คนนั้นอ่ะนายเอว่า อะไรวะเมื่อกี้ เหมือนแบบเราปิดห้องไปแล้วใครมาเอาอะไรหรือเปล่าแล้วก็คุยกันไปคุยมาก็แบบผูกรองเท้าก็คุยเล่นกันสักพักแต่เราก็พี่เห็นนะว่าเขาอ่ะเปิดประตูใช่ไหม แล้วก็เข้าไปแล้วปิดประตูแต่ว่าเราก็ไม่ได้อะไรเข้าไป แล้วก็คุยกันไปสักพักหนึ่งเพราะว่าผูกเชือกรองเท้าแล้วก็ดูเรื่องการบ้านทุกคนก็คือแบบว่าเตรียมกระเป๋าหนังสือว่าข้างในเนี้ยเอาการบ้านกลับครบไหมแล้วเพราะต้องไปที่เรียนพิเศษอีกก็คือว่าตอนนั้น เกือบจะ5 โมง เพราะเราเรียนพิเศษประมาณ5 โมงใช่ไหม4 โมงถึง5 โมงได้แต่พี่ไปเลทนั่นแหละจำได้วันนั้น แล้วก็คือคุยกันไปได้สักพักหนึ่งไม่ถึงประมาณไม่ถึง5-6 นาทีทุกคน เราก็หันกลับไปมอง เอ้า เราคิดแบบเอะใจพี่ก็แบบว่าเอะใจว่าประมาณว่า ทำไมเข้าไปนานจัง พี่ก็ บอก ไอ นะหันไปดูดิว่าทำไม ไม่ใช่ไม่ได้บอกคือเราสองคนหันไปดูเก็ตป่ะแบบเราหันเนี้ย เชี่ยห้องมันล็อกเว้ย แล้วคือเก็ตป่ะห้อง1ถึงห้อง6ก่อนที่ ไม่ครูก็นักเรียนอ่ะถ้าครูกลับบ้านคนสุดท้ายทุกคนครูจะเป็นคนล็อกห้องทุกห้องเลยตั้งแต่ห้อง1ถึงห้อง6จะมีกุญแจล็อกทุกห้องก็คือณตอนนั้นเหลือพี่ กับเพื่อนแค่3คนและห้องเดียวที่ไม่ได้ล็อก ตอนนั้น ก็ ทำอะไรเสร็จหันไปมองทุกคนคือว่าห้องผมมันล็อกหมดแล้วเว้ยตั้งแต่ห้อง1ไม่ต้องมองอ่ะห้อง1ยันห้อง4ไม่ต้องมองมองที่ห้อง5ห้องผมห้องเดียว มันล็อกทุกคน แล้วรออะไรอ่ะแต่เราเห็นว่าเป็นเด็กผู้หญิง ไม่ได้โฟกัสทุกคนแต่ว่าเป็นเด็กผู้หญิง เสื้อสีขาวเหมือนแต่งชุดนักเรียนครับทุกคนแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นชุดนักเรียนหรือเปล่าเดินเข้าไป แต่มันนานมากแล้วเราคุยกันทำนู่นทำนี่จนเสร็จหันไปอ่ะตอนนั้นเรายังเด็กมากแล้วแบบ ตกใจ
อืม
กรี๊ดวิ่งเลยอ่ะวิ่งลงตั้งแต่ชั้น1ลงชั้น3ภายในเวลาไม่กี่วิทุกคนทำสถิติโลกจากที่แบบว่าชอบวิ่งเล่นกันขึ้นลงขึ้นลง วิ่งแล้วคือพี่บีอ่ะ นายบีอ่ะไม่รู้อะไรแต่วิ่งตามลงมาด้วยถือกุญแจในมืออยู่ ก็ใช่เพราะว่ากุญแจจะอยู่กับเราเพราะว่าครูฝากเพราะว่าเราลงคนสุดท้ายเก็ตปะแต่ถ้าครูกับหลังเด็กก็คือครูจะล็อก กุญแจเขาจะฝากกับใครสักคนหนึ่งไม่หัวหน้าห้องก็ นายเวรใช่ปะพวกคนเวรอ่ะ
ใช่
นั่นแหละทุกคน และ ผม มันมีเรื่องเล่านะเรื่องเล่าเยอะมากที่โรงเรียนเนี่ยแต่เราไม่รู้ประวัติข้อมูลอะไรขนาดนั้นแต่ว่า มันมีทุกคนแต่ผมจะลอง ทบทวนแล้วลองมาเล่าทุกคนแต่เราจะไม่บอกชื่อนะ นั่นแหละเรื่องนี้ก็จบไปแต่มันดูแบบหลอนมากแล้วคนนะแบบเฟนลองคิดดูถ้าเฟนอยู่คนเดียวแล้วเห็นแล้วหันไปมองอ่ะ
เออ
แล้วมันไม่เจออะไรคือห้องล็อกแต่เราเห็นว่าเขาเปิดแต่เนี้ยเป็นพยานเพราะพี่เคยเล่าให้เฟนกับพี่ เอ้ย เราเซ็นเซอร์เติร์ดไปนะทุกคนเมื่อกี้ชื่อพี่เอและพี่บีเคยเล่ากับพี่แล้วก็เฟนฟัง จำได้ไหม รอบหนึ่ง เล่าเหมือนกันเดะใช่ไหมคนที่เห็นคนเดียวกันแต่ พี่บีเมื่อกี้เติร์ดไปแล้วพี่บีจะยืนอยู่ตรง บันไดทางลงแต่มันเฉียดมันจะเป็นกำแพงเฉียดเฉียดคือก็เห็นได้เหมือนกันเขาก็เห็นเหมือนกันว่ามีคนเข้าไปแต่ไม่รู้ว่าใครแต่ตัวเองลืมว่ากุญแจอยู่กับ
มือ
มือ กุญแจ อยู่กับมือส่วนดอกกุญแจกุญแจอยู่นู่นแต่ดอกกุญแจอยู่กับมือแล้วแล้วใครจะมีดอกกุญแจดอกกุญแจจะมี2ดอกคืออยู่กับ พวกพี่กับครูซึ่งครูไปที่เรียนพิเศษแล้วแต่พี่ไม่เคยเล่านะให้ครูฟัง เอ้ยไม่ใช่ไม่เคยเคยแล้วครูก็บอก อะไรครูเขาขำพี่นะครู แต่นะเราจะตื้อนะเราจะไม่บอกนะ เขาก็ขำใหญ่เลยคือแบบแต่เขาก็บอกว่าที่นี่นะมันก็เป็นแบบเคยมีประวัติอะไรอย่างเงี้ยแล้วนะ ยิ่ง ประวัติของตึก ส้มหรือตึกชมพูนะ ส้มปะที่ว่าอยู่ตรงริมขายของอ่ะ
อ่าตึกชมพู
ขายของ ตึกชมพู
เป็นตึกเด็ก
มันเคยมีแบบคนลงไปทำอะไรนะแบบโดนอะไรไฟช็อตแล้วลง อะไรสักอย่างอ่ะคนตายนะทุกคนลงแบบคนก่อสร้างตายที่ตึกนั้น ใช่ปะเหมือนมีเรื่องเคยเล่าอันนี้คือเรื่องอันนี้มันคือจบแล้วทุกคนมันอาจจะไม่น่ากลัว กับ สถานที่เดียวอีกเรื่องหนึ่ง เฟนรู้จักไอพี่คนนี้ไหมที่มันบอกว่า อะไรนะ นกกระจอดนกกระจัดเข้ารังอะอะไรนะฝนตกแดดอ่อนนกกระจัดเข้ารังอะ
อ๋อ
พี่คนนั้นอะวันนั้นด้วยเป็นวันสอบ แต่ มันไม่เข้าสอบเป็นวันที่สอบแบบวันสุดท้ายก่อนจะจบป.6 เว้ย แล้วมันคือตึก ใช่ปะ ที่
อืม
วงดุริยางค์อ่ะ
อืม
มันคือตึกสีชมพูเว้ยทุกคนก็คือว่า เพื่อนผมอ่ะ มันหนีเรียนแต่ผมไม่รู้ไอ้หนีสอบแต่ผมไม่รู้ว่ามันไปอยู่ไหนไง ผมครูก็เลยพวกพี่สอบเสร็จแล้วใช่ปะก็คือครูก็ให้พวกพี่อ่ะประมาณ 2-3 คนจำไม่ได้ว่าเป็นใครบ้างนะแต่ตอนนั้น 2-3 คน ให้ไปหากันอ่ะให้ไปหา พี่ เดี๋ยวพี่จะใช้เสียงก็คือพี่ ก็พี่คือพี่คนนั้นทุกคนก็คือเพื่อนผม ไปหาว่าอยู่ไหนเราหากันต้องนานเว้ย จนไปเจอโรงเรียนเราอ่ะมันจะมีเป็นสนาม จุดกลางของโรงเรียนคือสนามบอลใช่ไหมคือสนามที่เข้าแถวทุกคน มันจะมีต้นโพใหญ่ๆต้นหนึ่งเขาเรียกต้นโพมั้งเป็นพุ่ม
อืม
แล้วก็เป็นต้นไม้ต้นหนึ่งเขาเรียกว่าต้นอะไรรู้ว่ามันอยู่ไหน ไปปีนอยู่บนต้นไม้ไม่ใช่ต้นโพ ปีนอยู่บนนั้นซึ่งพี่มองกันไม่เห็นอันนี้ก็ตลกทุกคนปีนอยู่บนนั้นทุกคนเรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง ปีนอยู่บนต้นไม้จนเรียก ไป อะไรนะไปหาครูแล้วก็โดนทำโทษเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปแต่ จำได้ไหม พี่ ไปกับเพื่อน3คน พี่ไปกับเพื่อน3คนรวมกันเป็น4พี่แยกกันคนละ2ทางดักเพื่อไม่ให้นั่นหนีขึ้นไปตึกชมพูเพราะตึกอื่นไม่สามารถจะมีที่แอบทุกคนจะมีตึกชมพูตึกเดียวที่มีที่แอบ ซึ่งชั้นบนจะมีที่แอบได้เยอะมากไปห้องเก็บของ แต่ พูดแล้วขนลุก ฝั่งพี่ไปกัน2คนแบบลืมกันอะ พี่ขึ้นกับเพื่อนที่ชื่อ ไป ฝั่งขวาของห้องครู เขาจะเป็นห้องดนตรีขึ้นฝั่งขวาส่วนอีกคนนึงไปดักฝั่งซ้ายขึ้นจนถึงดาดฟ้าจะมีห้อง2ห้อง เก็ตปะจำได้ปะเปิดประตูจะเป็นลานกว้างข้างบน พี่2คนกับเพื่อน2คนมองไปแล้วแบบโบกเหมือนเราแบบเจอไหมเจอไหม มันก็โบกแบบไม่เจออ่ะไม่เจอเดี๋ยวลองไปลงดูข้างล่างแต่ลืมคิดไปว่าเรามากัน4คน คนละ2ไอ้ฝั่งละ2แต่ฝั่งพี่ มองไปเห็นเพื่อน มากัน3คน ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งมา3ฝั่งมา2แต่ทั้งที่ครูอาสาให้เราไปกันแค่4คนละ2ดักคนละ2ที่ตึกสีชมพู แต่ฝั่งนี้มี3คนโบกมือ2กับอีกคนหนึ่งที่ยืนเฉยๆแต่ไม่ได้สังเกตหน้าลืมว่านึกว่าเพื่อนก็ยืนเหมือนแบบยืนจะเห็นหน้าแต่แบบอยู่หลังๆมาก็แบบอารมณ์แบบยืนแบบออกันอะ ไม่เจอเว้ย จนเราลงมาด้านล่างอีกทีเราก็ลืมสังเกตเราก็รีบไปหาจนมาเจอตรงต้นไม้เราก็ลากมันไปหาครูแล้วก็ด่ามันยับเลยแบบว่าเสียเวลาแบบพวกกูสอบอีกแล้วแม่งแล้วผม ก็คือจนได้สอบทุกคนวันนั้นก็ผ่านไปด้วยดีแต่ ลืมคิดว่า เพื่อนพี่คนหนึ่งอ่ะ <coughs> ก็เลยถามว่าไอตอนเราลงมาทำไมเหลือ4คน เดี๋ยวนะแล้วเพื่อนอีกคนนึงไปไหน อ่ะ
เออว่ะ
แล้วไปไหนอ่ะ
อืม
อันนี้คือเรื่องจริงทุกคนคือผมก็เด็กเขาพวกเราก็เป็นเด็กหมดเลยนะ ขนลุกมากทุกคนอันนี้คือไม่ได้ ไม่ได้พูดเท็จนะแต่ว่าคือแบบมันเป็นแบบอะไรที่เราแต่ผมก็เห็นกัน2คนกับเพื่อนไง เราอาจจะแบบว่ามองผิดอะไรอย่างนี้บ้างเนาะแต่ว่าด้านบนนั้นมันไม่มีอะไรนอกจากเครื่องดนตรี
อ่า
ที่วางกับพื้นแล้วก็โต๊ะพังๆวางกับพื้นไม่มีอะไรลอยขึ้นมาอย่างนี้ได้ นอกจากฝั่งที่มันจะมีพวก เหมือนแบบเขาเรียก อะไรนะ ที่วางสูงๆอะพวกกองของครู จุดๆอะครูอะเขาจะวางสูงฝั่งนี้แต่ฝั่งนู้นจะเป็นโต๊ะฝั่งซ้ายอะที่ขึ้นจากฝั่งห้องคอม
อืม ใช่
ฝั่งนั้นแหละมากัน3คน
อืม
ขนลุกมากทุกคน ก็เป็นโรงเรียนที่ผมเคยเรียนนะแต่ผม ไม่พูดนะเราจะไม่เอ่ยถึงชื่อโรงเรียนนะอ้าว <coughs> ก็น่ากลัวอยู่นะผมว่า แต่ว่าคือแบบมันเป็นเรื่องสั้นๆคือผมทำรายการใหม่ไงผมก็อยากได้รายการนะแบบมันว่างอ่ะแล้วก็แบบมาเล่ากันอะไรเงี้ย ก็คือหลอนมากทุกคนก็คือเป็น2เรื่องที่ผมพบเจอมานะส่วนเรื่องอื่นๆอ่ะจะมีเด็กๆหรือเพื่อนๆที่เคยผ่านมา แต่ เราจะไม่พูดเพราะว่าเราไม่รู้เรื่องอะไรเยอะแต่เรื่องเนี้ยผ่านมากับตัวแต่เราไม่รู้แต่ครูบอกน่าจะใช่ เป็นไงอ่ะ ก็ มันก็น่ากลัวเนาะ
อืม
ก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งนะเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่บ้านผมเนี่ยตั้งแต่ไปที่พี่บอกอ่ะ จะเป็นเรื่องของพี่กับพ่อ ที่ว่าเจอพร้อมกันอ่ะ
อืม
แต่เราจะ เก็บไว้ก่อน หมกเม็ดอะ ถ้าใครที่ชอบอย่าลืมกด ถ้าใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้กับไฟ
But
แชร์
no.
กันด้วยนะครับก็เป็นรายการใหม่นะทุกคนเป็นรายการแบบเล่าเรื่องสยองขวัญอะไรเงี้ยชื่อรายการนะ เล่าเรื่องสยองขวัญกับไฟ่แฟ๊ด Channel นะทุกคน ก็เป็นเรื่องสั้นๆแต่ว่าก็พอแบบคลายเครียดให้ทุกคนได้ฟังอะนะ สำหรับเรื่องหน้าที่ว่าจะฟังเป็นเรื่องสั้นแต่ว่าผมพยายามจะหาเรื่องเก่าๆอ่ะมารวมให้ได้ประมาณ3 ถึง 4 เรื่องหรือว่า1 ถึง 2 เรื่อง3 เรื่องภายในตอนหนึ่งนะทุกคนจะได้ไม่เบื่อ โอ้ยุง ก็ตอนแรกเราไปถ่ายที่วัดตรงข้างเมรุนะทุกคนแต่ว่าฝนตกที่เดิมที่เราไปถ่ายรูปอะทุกคนสวยดีนะ ริมท่าน้ำวัดสิริมงคลทุกคนเหมาะกับการถ่ายรูปมาก ก็วันนี้ไม่มีอะไรละก็หลอนนะ มันก็น่ากลัวอยู่เนาะ แล้วก็มันก็ยังมีเรื่องเกี่ยวกับ คนเฒ่าคนแก่เยอะเดี๋ยวก็อาจจะพาให้ ย่าเราทุกคนย่าลี บ้านชมพู สำหรับใครที่อยู่เขต บางปลาบ้านเกาะ อะไรเงี้ย นะท่าทรายก็แวะมาได้ที่วัดสิริมงคลบ้านหลังสีชมพูนะทุกคนก็มาใช้บริการเย็บปักถักร้อยแก้ทรงเสื้อผงเสื้อผ้าได้นะครับทุกคนย่าผมก็ทำฝีมือเยี่ยมแล้วทุกคน เอาอันนี้เราเองนะจากเราอุ้ยยุงจาก ประสบการณ์เราเองเราแบบให้ย่าทำอะไรเงี้ยแต่ย่าผมนอกจากจะเย็บผ้าเก่งทำกับข้าวเก่งอาหารทำอร่อยนู่นนี่นั่น เขายังมีเรื่องหลอนๆมาเล่าให้เราฟังอีกตั้งเยอะเพราะผมฟังเรื่องหลอนๆจากย่าสนุกกว่าเปิดในโทรศัพท์ฟังจริง มีหลายเรื่องมากทุกคน แล้วก็
อืม
ลองคิดถึงสมัยก่อนที่ไม่ใช่สมัยเนี้ยแล้วคิดดูว่าคนเฒ่าคนแก่ที่เขาเล่ามามันจะเป็นจริง มันจะน่าเชื่อมากกว่าที่เราเล่าหรือเปล่า เราติดตามกันได้เลยในไฟ
แฟด
แชร์
Channel
กับเรื่องเล่า
หลอน
ขวัญ ไป
And how careless we could be. And how careless we could be.